อ่ะก็สวัสดีครับวันนี้ก็ มาเยี่ยม นิวฮอลแลนด์กันหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้ก็เวลา เอ่อห้าโมงแล้วครับห้าโมงครึ่งกำลังเลิกงานมาแล้วมันเป็นอะไรจอด <coughs> โอ้ย <coughs> อ้าวเฮ้ย เห็นงานไหมเฮ้ย เห็นงานไหม เอา
อะไร
เอา เฮ้ย
มึงดูดิ
เป็นยังวะ ฮะ
มึงดูอ่ะเอาใหม่
ฮะ เฮ้ย มึงขับจะได้มาบอกเฮ้ย
โอ้ย เขาปิดห้าโมง
มันหาโมงครึ่งแล้วลูกพี่
มันปิดแล้ว ซื้อซื้อได้อยู่นั่งร่องผลหลานมีแต่อยู่นั่งร่องอ่ะ
เฮ้ย โอ้
แม่ง
น้ำมันเครื่อง
เขาไปได้จังไดบูกูก็งงคือกันแม่งจังมาแต่ใส่เหี้ย
แล้วมันเข้าไปจะไดวะมึงอุ้ย
จังหวะอยู่เนี่ยกูก็ยังงงเนี่ย
โอ้ไม้โอ้ไม้ไม้เบิ่งกูตายเบิ่งดึงดึงเออดึง
มันแท่งเขาดีนะบ่ถึกหมอน้ำไอ้เหี้ยกูจอดก่อนกูเห็นกูจอดก่อนเนี่ย
สีเบิ่ง ถึงหมอน้ำมึงเสร็จพอแต่เห็นแล้วเว้ยมึงน้ำมันเครื่องทีล่ะ
ไอ้เหี้ย
เบิ่งน้ำมันเครื่องไผสิบ่เห็นเว้ยครับปานนี้
ว่าอีหยังไห่ลปานซีอิ๊วไอ้เหี้ยเอ้ยกู
แม โอ้ กอง
หาย
โอ้กรองกองน้ำมันเครื่องหมดน่ะนะ
เออ
ปาด
กองน้ำมันเครื่องแท่งเลยอ่ะ
รีบมาแทงให้ริกน้ำเนาะ
เออไอ้เหี้ยเฉียดนิดเดียวเองอ่ะดีนะบ่ถึงหมอน้ำข้างในอีก
โอ้ มันเฮ้ยมันพุ่งเลยบ่นี่
บ่ฮู้ใหม่มันอยู่จังไดบ่กูบ่เห็น
โอ้มันแทงนี่มัน มันอยู่ข้างล่างเออมันบัดนี้มันเสียบมาเสียบมาอุ้ยมันคือแทงแห้งแต่ว่า
มันขึ้นไปเลยอ่ะเออ เออก็นั่นแหละกูยังงงไอ้เหี้ย
<laughs> นี่มาถึงหมอน้ำมึงไปมาถึงหมอน้ำพูดแล้วบ่
บ่บ่ถึงหมอน้ำ
บ่มาถึง
บ่ถึงบ่ถึง
มันบ่ได้แทงมัน
ดีนะแม่
มันบ่ได้แทงกองมันมันมันงัดกองมาซื่อมันบ่หรือมันแทง
มันเฉียดเลย
เออ
มันงัดแล้วมันแตกเลยเลยนะ มันน่าจะแท่งก้อนหนามันถึงจะทะลุได้อ่ะ แล้วมันก็เข้าไปอีกข้างในอ่ะ
บ้าบ่แม่นเดี๋ยวมึงมึงเอามั้ง
บันไลเลยกูไอ้เหี้ย ว่านกระโซขาดไอ้เหี้ย
อ๋อ เฮ้ยอีหยัง
งานค้างอีกแล้วกู
อีหยังฟ้าบ่เมื่อกี้
เออ
ห่วยโทรศัพท์กู
งานค้างอีกแล้วกูไอ้เหี้ยเอ้ยเมื่อวานก็เหลือแค่เครื่องไล่มื้อนี้ก็หกโมงก็แล้วแหละแม่งบ่แล้วอีกโอ้กูไอ้เหี้ย
โอ้นี่นี่ โอ้ มันมันมันเฉียดกองบักนุ่ม มันเฉียดกองไปนะครับเฉียด
มันเฉียดแล้วมันทะลุเลย
เฉียด
มึงเบิ่งดิมึงนี่มันแหลมเลยแจ่ม
เฉียด เออ
ข้างในมันแหลมเลยชิดเข้าไปเลยดิ
โอ้ โหดีเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยโหดที่หาย
แล้วเขาเขา
กูขับกูขับสิ่งนั่นแหละไอ้เหี้ย
แล้วเขาเสียจะได้บัดนี้ ดึงออกได้บ่
มึงเบิ่งว่าสิบแปดไร่กูไถตอน ตอนสิบเอ็ดโมงมันสิแล้วล่ะ
มีแตนายใหญ่ๆเนาะ
เออ
มึงมึงลงไปดึงใหม่เบิ้ง
ดึงมาได้กูลองดึงแล้ว
แห้งๆเบิ้ง
ว้า
แล้วมึงเปแล้วเสียยังดึงจะเอาโซ่นะมาดึงบ่าวะ ไม่เชื่อบ่ ฮะ
โบ
โอ้ยตายตายตาย
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะดึงยังไงวะเออ
ช่วยเหลือ ฮะ
กูนอนดึงวะ
นอนเข้าไปล้างเลย
เฮ้ย
เออ
ไอ้เหี้ย มีแต่งานเลยกูนี่
มึงไปนอนมาจากพังพุ่นก็ได้ เพิ่งเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนกล้องเมื่อเมื่อเช้า
เครื่องมึงเปลี่ยนนี่
เอาเปลี่ยน
ไอ้เหี้ย
บ่ไปยังขัดขัดขัดถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งถ้าถ้าถ้ามันดึงออกมาแล้วมันไอ้เอออีกอีก
บ่ออกเชี่ยแจ่ม
อีก
โคตรแน่นเลย เออเออ
เอียง
เหี้ยไม่มาจะใส่วะ ไอ้เหี้ยกูก็ยังงงแม่ง
ดึงอีก เออเอาแล้วไปแล้วอีก แม่ ขับขับอยู่ใหม่แทงโอ้สวยเหลืออีกมาเอานอกแล้วนอกแล้ว อีก อีกเออ โอ้ย มันเสียดกองแม่นวะมึงจับมึง
ไอ้เหี้ย
มันเสียดกองมันมันไม่ได้แทง
โอ้มันก็สิแท่งก่อนเลยแจ่มมึงเบิ่ง
มึงมึงจับมึงมึงจับมึงกองมันหัววะเอา กูกูกูหยานมันมันมันออก
บ่หัว
มึงจับมึงก่อนมึงบายมึงก่อนดิ
บ่เหลือดอกของบ่หัวดอกแจ่ม
มันหัวอยู่เรื่องมันหัวน่ะนะมึงต้องซื้อกองมาเปลี่ยนอยู่แล้ว
เออเติมน้ำมันเครื่องได้บ่วะ
เอาได้ จะเป็นอย่าง
ไอ้สัตว์หางานให้กูเมื่อเมื่อวานเครื่องไรก็บ่แล้ว
เอาเตะเตะเบิ้งเตะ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 บักที่มันแท่งอะนะข้างล่าง เออหัวบ่บ่ทางคางไหมทางคางฝนตกเลยเร็ว
ข้างๆแม่งห้อยห้อยหัวเลยวะ
ครับ หัวบ่ ไปขับขับกลับได้อยู่
ว้า
ได้มันน้ำมันมันยังมันบอกว่าดอกขับได้
มันหัวหรือมันยังไงวะ
มึงลองสตาร์ทเบิ้งสตาร์ทเครื่องมันน้ำมันเครื่องฟุ้งวะ เร็ว
ยานตัวนี้มันหักหนีไอ้เหี้ย
ลองเบิ้งเอาลองเบิ้ง
เออเจอดู
ถ้ามันคือต้องถอดนะเว้ยเอาครับตอนนี้ก็มันฝนตกแล้วเนาะเดี๋ยวเอาแค่นี้แหละ
ว่าสิจอดอยู่นี่เลยไปเลย
รู้แค่ พอเจ้าไม่ได้ดอกครับสตาร์ทเบิ้ง นั่นพุ่งพ่อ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 เออ
มาแล้วบักแจมเมื่อกี้
มันก็เอาก็ไปให้จะได้กูมันมันมันหักข้างในนี่ว่ะ
ฮะ
เดี๋ยวมัน
มันพุ่งออกมังเสียบโดนเสียบเลย
พอพอนะครับพอแล้วเออ